คุณยายชื่ออะไรครับ
นงเยาว์ประทุมมาค่ะ
ปัจจุบันนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
เจ็ดสิบสอง ปีแล้วค่ะ
ในชีวิตเนี้ยคุณยายมีอะไรความภาคภูมิใจที่จะเล่าให้ทุกคนฟังบ้างครับ
ในวิชาชีพของยายเนี่ย ยายก็ช่วยเหลือคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนน่ะ ช่วยเหลือครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง แล้วก็ลูกหลาน นี่คือความภูมิใจของยายว่ายายได้ทำประโยชน์ให้
มีอะไรในชีวิตที่คุณยายคิดว่าคุณยายเคยทำผิดพลาดบ้างไหมครับ
ความผิดพลาดของยายก็ไม่มีอะไร ทั้งชีวิต เอ่อ ครอบครัว หน้าที่การงาน ถ้าครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุขก็ภูมิใจแล้ว
มีเคล็ดลับในการทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างไรบ้างครับ
เคล็ดลับของยายเนี่ยนะก็ถือสุภาษิต เพราะว่ายายก็ชอบเรียนภาษาไทย ก็เอาหลักสูตรในการเรียนการสอนมาปฏิบัติ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ยายประสบความสำเร็จในชีวิต
ขอบพระคุณครับคุณยาย
อ่า
คุณยายคุยเก่ง